ครับคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมลูกค้าจะดูหัว Deca เนาะ
ครับ
ที่แรกจะเอาล็อกกี้
ครับ
หัวเดิมเป็นล็อกกี้ใช่ไหมครับ
หัวเดิมล็อกกี้ครับ
ครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นหัว เด็กเล็ก Deca แต่ว่าเอาราคาประหยัดหน่อย
ก็ ประหยัด
ประหยัดหน่อยก็แนะนำเป็นหัวไม่มี cab เพราะว่าใส่ล็อกกี้ได้เลยแค่ข้างหลังอะ หลัง cab เนี่ยหายไปประมาณ สิบห้า เซนได้
ห้าเซน
อ่า
ครับ
แต่ใส่กันได้ไม่ต้องเขียนแบบใหม่ด้วย ครับ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูครับ ไม่มี cab ตัวนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าลูกค้าเมื่อกี้ดูกับลูกน้องพาเดินดูอยากได้ตัวที่ คาเครื่องอยู่
ค่าเครื่องอยู่
ก็เดี๋ยวรื้อให้เดี๋ยวมาดูว่าตัวไหน ก็มีหัวนี้
ตัวนี้
หัวนี้หัว Deca สองใบปัดหัวหลังคาสูงนะ จะตรงกับ Deca สองเจ็ดศูนย์ สิบล้อเมืองไทยเลยเท่ากันเลย ใส่แทนล็อกกี้ได้เลย เพียงแค่ไม่มี cab ที่นอนหลังเฉยๆครับ
เครื่อง ครับ
มันจะหายไปประมาณ สิบห้า เซนแค่นั้นเองก็เลื่อนรับหลัง มาข้างหน้าหน่อยครับ ตัวนี้หัวสวยลูกค้าดูรายละเอียดแล้ว แต่ว่ามันจะติดเครื่อง หก เอช แอล นะครับ หก เอช แอล สองร้อยห้า แรงตัวนี้ ครับ เป็นปั๊มธรรมดา
อันนี้เท่ากับ ได้สายเกียร์
ก็เดี๋ยวผมจะให้ไปครบเลย
ครบเลยนะ
กระปุกพวงมาลัย
ครับ
สายเกียร์
ครับ
แผงแอร์
ครับ
กรองอากาศ แล้วก็ติดคัสซีให้ไป
ครับ
ครับ ส่วนกระปุกอ่ะพี่ไม่ได้ใช้แต่พี่จะไปเก็บไว้ใช้คันอื่นก็ได้ อ่า ก็ไปใช้แค่ยอยพวงมาลัย ไปใช้กระปุกลูกเดิมเพื่อที่จะไม่ต้องเขียนแบบใหม่
อ่าอ่า
อ่า เอายอยของ Deca ที่ผมแถมติดกระปุกไปให้ ไปถอดสลับใส่ได้เลย
อ่าอ่า
อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีบิลหัวเก๋งให้ ให้พี่ไปเปลี่ยนที่ขนส่งแจ้งเปลี่ยนจากล็อกกี้เป็น
ครับ
Deca รุ่นใหม่
ครับ
อ่า
โอเค
ก็สรุปเอาหัวนี้เนาะ
ครับวันนี้เลยครับ
ได้ได้ก็เดี๋ยวผมรื้อเครื่องให้นะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับ